ไอซ์แลนด์เป็นประเทศนอร์ดิกในยุโรปเหนือ ตั้งอยู่บนเกาะในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ระหว่างกรีนแลนด์ นอร์เวย์ และสหราชอาณาจักร ประเทศไอซ์แลนด์มีความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมและการเมืองอย่างลึกซึ้งกับทวีปยุโรป และเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกสุด และมีประชากรเบาบางที่สุดในภูมิภาค ภาษาราชการคือภาษาไอร์แลนด์ ไอซ์แลนด์มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบสูงภูเขาไฟ อันประกอบด้วยทรายและทุ่งลาวาจำนวนมาก และมีแม่น้ำตลอดจนธารน้ำแข็งหลายสายไหลลงสู่ทะเลผ่านพื้นที่ราบลุ่ม ไอซ์แลนด์เป็นประเทศที่มีความสุขมากที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง เป็นประเทศที่มีภูมิอากาศที่ดี สิ่งแวดล้อมที่ดี มีทั้งภูเขา น้ำตก ทะเล และสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ทำให้ผู้คนในประเทศมีความสุขมากๆ